ระหว่างที่ถนนทุกสายมุ่งตรงไปที่วัดบางกะพ้อมนั้น หลวงปู่คงผู้ยอดยิ่งทางกสิณอภิญญาสมาบัติคือมีฤทธิ์และแสดงฤทธิ์ได้ ท่านก็เคยเอ่ยขึ้นเป็นทีปรารภบ่อยครั้งว่า หลวงพ่อที่วัดช่องลมนี่ท่านก็เก่งอยู่เหมือนกันนะ คำว่าหลวงพ่อวัดช่องลม ก็หมายถึงหลวงปู่บ่ายนั่นเอง ทั้งนี้ก็เพราะหลวงปู่คงแห่งวัดบางกะพ้อมและหลวงปู่บ่ายแห่งวัดช่องลม ต่างก็เป็นสหธรรมิกคือสหายในทางธรรมของกันและกัน เป็นเกจิอาจารย์ร่วมยุคร่วมสมัยเดียวกันของจังหวัดสมุทรสงครามด้วยมีวิทยาคมเป็นเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่